สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะ วันนี้ก็มาพบกับครูปุ๋ยเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปุ๋ยนะคะก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาแบ่งปันกับพวกเราอีกนะคะสำหรับหลักธรรมในวันนี้นะคะครูปุ๋ยจะพูดเรื่องเกี่ยวกับหลักธรรมที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ หลักธรรมตัวนี้นะคะไม่เรียกว่าตัวนี้สิ มันมีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ มันเป็นคอนเซปต์ที่มาพร้อมกัน 3 ตัวเลยนะ 3 ตัวนี้มีอะไรนะคะ คอนเซปต์สำหรับหลักธรรม 3 ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าหลักธรรมที่ใช้ครองตน ครองคน แล้วก็ครองงาน เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยละกันเนาะ เรามาเข้าหลักธรรมแรกกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับหลักธรรมแรกนะคะ ก็คือหลักธรรมของการครองตนนะคะ หลักธรรมตัวนี้มีชื่อว่า ฆราวาสธรรม 4 นะคะ ฆราวาสธรรมนะคะ ก็คือการครองตนเองนะคะ ให้เป็นบุคคลที่สมบูรณ์ทางร่างกายและจิตใจนะคะ ทำยังไงอะให้เราเป็นบุคคลที่สมบูรณ์ทางด้านร่างกายและจิตใจนะ 1นะคะ ก็คือต้องเป็นคนที่มีสัจจะ สัจจะนะคะ ก็คือความจริง ต้องเป็นบุคคลที่ไม่โกหกนะคะ ไม่พูดเท็จนะ พูดความจริงและตรงไปตรงมานะ คนที่ พูดความจริงและตรงไปตรงมาเสมอเนี่ย มันเป็นการแสดงออกถึงความจริงใจนะคะ เมื่อเรามีความจริงใจที่แสดงออกผ่านคำพูดได้ชัดเจนนะคะ ผ่านการกระทำได้ชัดเจนเนี่ย เวลาจะทำงานทำการใดๆนะคะ คนเขาก็จะมีความเชื่อถือต่อตัวเรานะคะ พูดอย่างไรทำได้อย่างนั้นนะคะ 2นะคะสำหรับฆราวาสธรรมก็คือธรรมะ ธรรมะนะคะก็สามารถแปลได้หลายความหมายด้วยเหมือนกันนะคะ ความหมายแรกของธรรมะก็คือการข่มใจนะคะ ข่มใจไม่ให้ทำในสิ่งที่ไม่ดี ข่มใจต่อกิเลสตัณหานะคะ ความรักโลภโกรธหลง สมมุติมี การทำงานอะไรบางอย่างแล้ว โห มันมีคนมาชวนเราทำทุจริต เพราะว่ามันได้ผลกำไรเยอะ เนี่ย พวกผลกำไรพวกตัวเงิน พวกเนี้ยมันจะมาล่อให้เราทำในสิ่งไม่ดี แบบนี้เราก็ต้องรู้จักข่มใจของตนเองนะคะ หรือถ้าเรามีคู่ครองนะคะ มีสามีภรรยาแล้วนะคะ แต่มี บุคคลที่3บุคคลที่4ที่เข้ามาในชีวิตเรา เข้ามาดีกับเรานะคะทำให้เราไขว้เขวต่อความรัก ที่มีต่อคู่ครองของตนเอง อันนี้เราก็ต้องข่มจิตข่มใจว่าเรามีคู่ครองของเราแล้วนะ เราต้องรักและซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของเราเพียงแค่ผู้เดียว หรืออีกความหมายหนึ่งของธรรมะนะคะ ก็คือการรู้จัก ปรับปรุงแก้ไขตนเองนะคะ ในส่วนไหนที่มันไม่ดี ในส่วนไหนที่เรารู้สึกว่าบกพร่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ด้านร่างกายหรือด้านการทำงานด้านจิตใจอะไรต่างๆนะคะ ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงเราจะปรับปรุงแก้ไขความไม่แข็งแรงนี้ยังไง เอาไปออกกำลังกายไหมนะคะ หาวิธีการเนาะ หรือเรายังทำงานไม่เก่งเลย เราก็อาจจะ ไปเพิ่มพูนความรู้ ไปพูดคุยกับคนมีประสบการณ์ อ่านหนังสือหาความรู้เพิ่มเติมในส่วนงานนั้นๆมากขึ้นนะคะ ข้อ 3 ขันติ ขันติก็คือความอดทน เราสามารถใช้ได้ในทุกเรื่องนะคะ ตั้งแต่เรื่องความรักนะคะ การทำงานนะคะ การใช้ชีวิตต่างๆนะคะ การทำงานถ้าเรารู้จักอดทนขยันขันแข็ง วันหนึ่งนะคะ ผลตอบแทนของความขยันเนี่ยมักจะมาในรูปแบบของความสำเร็จนะคะทุกคน เหมือนอยากเรียนเก่งๆ เราก็ต้องขยันอดทนอ่านหนังสือนะคะ อยากสอบผ่านก็บางคนอ่านหามรุ่งหามค่ำนะคะ ไปติวตรงนั้นไปอ่านเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ใช้ความอดทน นะคะ ในการศึกษาหาความรู้กว่าจะสอบผ่านอะไรได้แต่ละอย่าง แบบนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ ข้อ 4 สำหรับฆราวาสธรรมนะคะ ก็คือ จาคะนะคะ จาคะนะคะ หมายถึงมีจิตใจไม่คับแคบนะคะ รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เคยได้ยินคำว่าบริจาคไหม จากในที่นี้ก็การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การให้อะไรประมาณนี้นั่นแหละค่ะเนาะ รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการครองตนนะคะ หรือฆราวาสธรรม 4 นะคะ ที่สมบูรณ์ ถ้าเราทำได้ 4 ข้อนี้ เราก็จะถือว่า เราเป็นบุคคลที่สมบูรณ์ในระดับหนึ่งทางร่างกายและจิตใจ อันนี้ก็คือหลักธรรมของการครองตนเองนะคะ หรือที่เรียกว่าฆราวาสธรรม 4 นะคะ